ตุกตุกตุกตกพี่โซเฟียพี่โซเฟียพี่โซเฟียได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าบบอะไรเหรอพี่ไม่เห็นได้ยินเลยหูแววหรือเปล่าน้องไม่นะไม่นะไม่ได้หูแววนะหนูได้ยินหนูได้ยินเสียงข้างห้องจริงๆนิงดังตึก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 น่ะนั้นนะนั้นหนูไปดูนะนอนได้แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแต่เช้า,าค่ะก็ได้หนูนอนดีกว่า ห้านาทีต่อมาตีสาม ผีอะไรเนี่ยเธอเนี่ยเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าหนูไม่ได้หนูไม่ได้เพี้ยนนะพี่หนไูได้เสียงตึกตึกตึก,ตกแล้วหนูคิดว่าเป็นผีเดี๋ยวพี่จะไม่นอนแล้วเดี๋ยวเราดูนะว่ามีเสียงอะไรบ้างได้พี่เดวพี่จะได้ยินเสียงแน่ๆเสียงเะไรจะมาเนี่ยพอตอนนั้นเรายังได้ยินอยู่เลยไม,ไม่เห็นมีเสียงอะไรเลยฉันนั่งมาตั้งนานนะโซฟา หนูพูดจริงๆนะพี่หนูได้ยินเสียงถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ก็ลงไปดูสิได้สิเดี๋ยวฉันจะลงไปดูเองเอเลแล้วกว็มีผีไม่เห็นมีอะไรเลยนี่โซฟาไม่เห็นมีอะไรเลยเธอเพี้ยหรือเปล่าเนี่ยไม่นะเสียงนี้หนูได้ยินจริงๆนอนนะั่นนอนเสียงน,นี้จริงๆนะ อนอนได้แล้วตึกตึกตึกฮะเสียงมาอีกแล้วพี่โซฟาโซเฟียจริงด้วยฉันก็ได้ยินเสียงไปต่อแม่อะไรเหรอโซเฟียโซฟ,โซฟาเรียกสเสียงลั่นบ้านเลยลูกพวกวเราเห<ม>็นบีป้าผีบออะไรพวกแกละ่ะไม่เห็นมีฉันนอนมาอ,อีหัวลุ่งแล้วนี่นะนาก้านาฬิกาตอนเช้าสียงชไก่ชเสียงไก่ โซเฟียโซฟาโอ้ยช่วยแม่หน่อยลูกได้สิแม่จะเข้ามาเลยแม่อ้าวสองคนนี้ยังนอนไม่ตื่นที่หรอนี่อะดูสิเก้าโมงแล้วนะเห็นเมื่อคืนนะว่าเห็นผีเล่นผีจนหลับเลยพี่โซเฟียพี่โซเฟียตื่นได้แล้วลงไปกินข้าวอบาบน้ำได้แล้วพี่เออไปก็ได้ไปไปไป,ไปเอาเลย มีมผีผหรือเปล่าเนี่ยไม่มีหรอกแม่จา๋ามันแม่ต้องพาหนูไปวัดนะหนูกลัวผีไหนเล่าเรื่องไหมแม่ฟังซิ หนูคิดว่าน้อโกโหกเร็งจีฮะหนู<า>ได้ยินอะจริงได้สิลูกๆเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะพาไปทำบุญใส่บาตรนะลูกตอนนี้เลยก็ได้เค <Okay, S 1> จ้าจบแล้วค่ะแล้วจบแล้วค่ะเรื่องเสียงข้างห้องพวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ